สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ ยังอยู่กับเวฟครับเวฟแล้วก็เวฟร้อยสิบครับผม เวฟร้อยแล้วก็เวฟร้อยสิบคาบูครับนี่ครับ มาดูความแตกต่างของ เวฟร้อยสิบ แล้วก็เวฟร้อยคาบูครับผม ก่อนอื่นเลยครับ เรามาดูที่เสื้อสูบครับ นี่ครับเสื้อสูบ ร้อย ร้อยแปด ซี เอ็ม ครับ ร้อยแปด ซี เอ็ม ยกกำลังสามครับ ร้อยแปด ซี เอ็ม สามครับ แต่ว่าเวฟร้อยครับ เก้าสิบเจ็ดครับเก้าสิบเจ็ด ซี เอ็ม สามครับผม นี่คือความแตกต่างของ เวฟร้อย แล้วก็เวฟร้อยสิบคาบูครับ แล้วก็ เสื้อสูบครับ เสื้อสูบของเวฟร้อย เวฟร้อยสิบจะมีหูยึดครับหูยึดตรงนี้ครับ กับโครงครับ แต่ของเวฟร้อยจะไม่มีครับนี่ครับจะไม่มีครับผม แล้วก็ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งครับผม มีหลายอย่างครับของเครื่องยนต์ครับหมายถึงเครื่องยนต์นะครับ ก็คือ แถบแม่เหล็กครับ แถบแม่เหล็ก ของเวฟร้อยสิบครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นครับผม ทางไหนครับ ไม่เห็นครับผม นี่ครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย ยี่สิบครับยี่สิบจุดหกครับ ตัวนี้เป็นร้อยสิบอีกตัวหนึ่งครับผมยี่สิบ จุดเจ็ดครับผม แถบไม่เลยครับแล้วก็ของเวฟร้อยครับ สิบร้อยสิบสามจุดสามครับ สิบสามจุดสามหรือว่าสิบสามจุดสี่ครับ เวฟร้อยสิบจะ เดี๋ยวนะครับ ชุลหุกนิดนึงครับผมว่าอยู่คนเดียวครับ จับคนเดียวถ่ายคนเดียวครับ อ่ายี่สิบจุดหนึ่งครับผมสำหรับอันนี้มาดบัตนี้อ้าว อันนี้เป็นยี่สิบจุดห้าครับผม นี่ครับ ยี่สิบจุดห้าครับ นี่คือความแตกต่างของแถบแม่เหล็กครับ แล้วก็ยังมีครับผมอยู่ที่กล่องไฟครับผม ถ้าเป็นกล่องเวฟร้อยครับ จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ จะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้ครับ ถามว่าใส่กันได้ไหมใส่ได้ครับตัวนี้เป็นกล่องเทียมครับ นี่ครับกล่องเวฟร้อยครับจะใช้จะใช้กับแถบแม่เหล็ก นี่ครับ ตัวนี้ครับ แต่ถ้าเป็นกล่องเวฟร้อยสิบครับ นี่ครับมากับรถ ติดรถมาคันนี้มาเป็น เป็นกล่องโนวาครับ โนวาเทน่าสี่เกียร์ครับเขาใส่มาครับผม ที่จริง กล่องเวฟร้อยสิบมันต้องใหญ่ประมาณนี้ครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่กล่องไอ้ไม่ใช่กล่องของเวฟนะครับ เป็นกล่องสมาร์ทครับแต่ว่าผมเอามาเทียบความใหญ่ครับ จะประมาณนี้ครับผม กล่องเวฟร้อยสิบจะใหญ่กว่ากล่องเวฟร้อยครับ ส่วนกล่องเวฟร้อยครับ จะประมาณนี้ครับผม มาเทียบดูความแตกต่างครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันจะต่างกันอยู่ครับ ส่วนลูกสูบครับเท่ากันนะครับ ถ้าเป็น standard size standard ก็ ห้าสิบมิลเท่ากันครับ แต่จะไปต่างกันที่ กำลังอัดที่มันเพิ่มขึ้นมาก็เพราะว่า ช่วงชักครับผมระยะชักของก้านสูบครับของข้อเหวี่ยงครับผมจะชัก ชักเยอะกว่าครับก็เลยจะทำให้ ซีซีเยอะกว่าครับผม ส่วนระบบเกียร์ครับ ส่วนระบบเกียร์ระบบคลัตช์เหมือนกันเป๊ะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับกับ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับผมที่แตกที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ ฝาสูบครับผมฝาสูบก็เหมือนกันครับ ต่างกันที่แถบแม่เหล็ก กล่องไฟ ครับ แถบแม่เหล็กแล้วก็กล่องไฟครับผม แล้วก็ ระยะชักของ ก้านสูบครับผมของข้อเหวี่ยงครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ